ตอนนี้เราอยู่บนถนนออชาร์ดนะครับ เราจะไปทานมื้อเที่ยงสุด exclusive กันนะครับ ร้านนี้เนี่ย unique มาก ๆ นะครับ เพราะมีแค่ร้านเดียวในสิงคโปร์นะครับ ตั้งอยู่ในโรงแรมฮิลตันนะครับ ชื่อร้านว่า Shutterbox มาแล้วนะครับ Appetizer เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ ชิมเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง ว้าว เด้งมาก อร่อยมาก โอเค มาแล้วนะครับ ข้าวมันไก่ โอเค คำแรกของเรานะครับ ก็อร่อยนะครับ ไก่เขานุ่ม ต่อไปจะเป็นลักซานะครับ เป็นแกงกะทินะครับ เส้นเป็นเส้นเหมือนขนมจีนเนี่ยแหละครับผม ชิมดู ก็หอมเครื่องเทศนะครับ กินโบกุเตะกับปลาท่องโก อร่อย น้ำซุปเขาสดชื่น ถึงเมนูสุดท้ายของเซตแล้วนะครับ อุ้ยนุ่มมาก ฟูๆเลยอ่ะ โอเคครับ ชิมนะครับ เหมือนกินขนมปังกับสังขยา รสชาติเหมือนสังขยาบ้านเราเลย อร่อยดู ทั้งหมด 127 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ ก็ประมาณ 3,000 นะครับ